เกรซ กาญจน์เกล้า เปิดสาเหตุประกาศพักงานละคร เกรซ กาญจน์เกล้า ด้วยเศียรเกล้า เปิดใจถึงประเด็นที่ตัดสินใจเป็นนักแสดงอิสระ ทั้งที่อยู่กับช่องเก่ามาถึง 15 ปี จบสวยไหม เกรซบอกว่าชินแล้วค่ะ อิสระมาได้ประมาณ 7-8 เดือนแล้ว อยู่ค่ายเก่ามาจบสวยงาม ต้องบอกว่ามันถึงเวลาของเราที่เราจะออกมาเดินเก็บเกี่ยวประสบการณ์ข้างนอก ด้วยความที่ชอบทำอะไรหลายอย่างที่มันเยอะขึ้น ด้วยนโยบายต่างๆ มันก็ถึงจุดที่มันโอเค มาถึงจุดที่เรามองเหมือนกัน เราก็ไปคุยกับเขาประมาณนั้น เขาก็โอเค ผู้ใหญ่มีลังเล มียื้อไหม เกรซบอกว่าเขาก็มีลังเล กลับไปพิจารณาก่อนนิดนึง แต่ความจริงแล้ว มันก็เป็นเรื่องที่เราไม่ได้คิดนาน ไม่ได้คิดก่อน มันบวกกับจังหวะที่หมดพอดี ถามความรู้สึกตัวเองในตอนนั้นจริงๆ ว่าเรารู้สึกยังไง ซึ่งได้ให้เหตุผลในการเบรกงานละครเอาไว้ว่า ช่วงนี้เธอจะทำการพักงานละคร เนื่องจากตอนนี้กลับมาเยอะแล้ว มีสิทธิ์เลือกงานมากขึ้น ทำในสิ่งที่เราไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่ง และทำในสิ่งที่ใช่ งานละครตอนนี้เลยเบรกไว้ก่อน รอฟังผลงานเพลงกับรายการท่องเที่ยวที่ทำถามว่างดงานละครเลยหรือเปล่าก็ไม่ได้ขนาดนั้น แค่ยังไม่เจอบทที่ใช่ เลยอยากเปลี่ยนมาสายงานเพลง มาทำสิ่งที่เรารักดู เป็นการท้าทายตัวแบบอีกหนึ่ง ก็เป็นความรักที่ทำให้เราเจ็บปวดมากที่สุด ซึ่งเกรซเล่าว่าตี 4โทรศัพท์เข้ามาแต่ไม่ใช่เสียงแฟน เป็นเสียงผู้หญิง คือเหมือนอยู่ด้วยกันสองคนประมาณนั้น โทรศัพท์ลั่นหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ วันนี้ก็ยังไม่รู้คำตอบมันเป็นอย่างไร ตอนนั้นโคตรทรมานเลย เราคิดว่าอะไรเนี่ยยิ่งกว่าในละครอีก จากที่เกรซโทรหาแล้วเขาไม่รับก็โทรเป็นอีก10สายของมันขึ้น ไม่ไหวฉันจะไปเดี๋ยวนี้ในใจมันแตกสลายแล้ว